สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อกุ้งลำเพลิน Official กับข้าวเสร็จแล้วนะคะ
มันบอกว่ามือขึ้นมันออกก่อนมันเลย
เออขี่โทรหามันอยู่ดิ นี่เขารับสายกู
เอ้ยลืม ครูจะเข้ามากี่โมง ครูต้องเข้ามาไหมวันนี้
ไม่ คุณต้องคิวไม่ใช่เหรอ
ฮะ
แกบินแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่เข้าใช่ไหม มีแต่ครูตั้งอย่างเดียว ฮะ
ไม่รู้ว่า
ตั้งกับบี้ใช่ไหมโอเค แป๊บหนึ่ง ไปเอาอันนี้ก่อน เอาลักหยังลักหยังนั่น เว้ยบริเหตุอย่างเด้อ <laughs> มาแล้วค่ะ
พี่กุ้งขอต้มปลาสักหนึ่งกะละมังเลย
ได้เท่าที่ได้นะคะ
โดย ให้ซ้ำได้ก็เอาซ้ำนั่นละค่ะ
มันร้อนลูกมันร้อน มีกี่คนวะน่ะ
จะคน10ประมาณ10คนนี่ละค่ะ
โอ้คือกินหัววะ อาจจะไม่อร่อยเท่าไหร่นะ
หนูชิมแล้วอย่ามาตัวหนูหลาย โดย
พี่กุ้งขอผักเยอะๆผักข้างหน้า
ไปซื้อมาซอยใจ
นี่แหละพี่จะพูดให้ฟังอยู่
ขอบคุณค่ะ
เอาพัก
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ ตักให้เด็กหน่อยเด้อ
รวดไฟไอ
บ่ให้ใครมาตัก พี่แก้มเวนบ่พี่แก้มพี่ตายเวนบ่ ใครเวนวะ ชิ้นเดียวนะคะชิ้นเดียวนะ เดี๋ยวไม่พอกันกินจบเลยนะ กับข้าวทานเลยนะคะไม่ต้องรอ ทันคือทันไม่ทันก็คือ ทันค่ะ ทันคือทันนะคะไม่ทันคือต้องทันนะคะ ทันคือทันไม่ทันคือต้องทันนะคะเผื่อเพื่อนๆด้วยนะคะคนละชิ้นสองชิ้นก็พอแล้ว พี่ทานกับข้าวไม่อร่อยมันต้องกินเยอะนะคะ กับข้าวพี่อาจจะไม่อร่อยไม่ต้องทานเยอะนะคะเด็กๆ ทานข้าวรอเลยนะคะใครอยู่ที่โดมแล้วก็ทักบอกเพื่อนๆด้วยว่าทานข้าวนะคะหมดก็คือหมดไม่หมดก็ต้องหมดนะคะ หมดแล้วหมดเลยค่ะหมดแล้วหมดเลยนะคะ20 บาททุกอย่าง20 บาทหมดแล้วหมดเลยค่ะ ทันคือทันนะคะไม่ทันก็ต้องทันค่ะ เฮ้ย ลูกเต้าเด้าได้อันนี้ก็จ้ากอีหยัง เฮ้ย ได้ขนมกินฟรีไปเฮ้ย ฮะไปแล้ว มาแล้วเว้ยเฮ้ยโจทย์กูมาแล้ว 1,200 แน่นอน เนี่ยโอ้ยกูบ่คือบ่มีหยังกูบ่ซื้อเลขถึกจังซี่เด้วะ นั่น 1,200 อีหลี เออ โอเคเราไปดู ขี่รถไปดูแล้วเผื่อเพื่อนๆด้วยนะคะเด็กๆค่ะ มันบ่แซบก็อย่าว่าแซบเด้อสูเด้อ
อร่อยอยู่
คิดว่าเป็นไง
กลิ่นมะนาวออกอยู่ อยากใส่มะนาวเพิ่มเป็นตักแซ่บให้
ไม่มีไม่ได้ใส่มะนาวนะ
วันนี้ไม่เตรียมใส่นั้นให้คุณครูเหรอ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคนละชิ้นพอไม่ต้องกินเยอะ ขี่รถเลาะเล่น ประมาณเดี๋ยวไปหาดูของหวานให้ครูก่อน ไปดูขนมหวานก่อน
อยู่ไปหน้า
ดารา TikTok กูมาแล้วค่ะ อ๋อกุญแจไม่อยู่ว่ะ ฮะ กูไม่ได้หายไผเด้อ ไม่ว่าบาปกูร้ายกูหายคน กูหากุญแจเจ้าของอยู่ใส่เพิ่นปะ กุญแจเจ้าของอยู่ใส่
แล้วก็ให้เขามัน
ย่างไปหากุญแจกุญแจอยู่นี่
ก็ว่าก็ไปให้เขาไปว่าเขากุญแจเยี่ยม
บ่แม่นกุญแจนี่ ไปแล้วค่ะดาราช่องใหญ่เรามาแล้ว
ไหนเจ้าหัว
รถไฟเนี่ย
รถ ยับพอ
ย้ำรถให้แน่จ้าเออ โอเค เราขี่รถล่อ คือสิหนีป้ากัน จักมือ เพิ่นสิว่าไปมื้ออื่นเพิ่นว่า
ไปมื้อแลง
ไปมื้อยายแปลว่าไปมื้ออื่นหรือมื้อฮื้อเราบอกว่านะ กลับมาพุ่นละเริ่มเฮ็ดวันจันทร์พอดี
แล้วอ่ะ
เออ
แป๊วก็สิอยู่ติ
ฮะ
แป๊วก็สิไปอยู่บ้าน
เอาว่าสิเมื่อละ
กลับบ้าน
เราว่าสิเมื่อบ้าน จะได้ก็ได้ไปแล้วไปหาอะไรเล่นกันนั้นลูก
ชอบพวกนี้
เอาไปน้ำเด้อนะเอาไปน้ำเด้อ <laughs> เออ เรา มาดูบรรยากาศเรื่อยๆหรือไปดูบรรยากาศที่ตลาดนะคะ ลมวอยวอยเดินเสาคอยกินหอดผู้บ่าว เบิ่งลำโค้งคดคงไหลลงเงาเงา แม่นคือน้ำโอ้ยบรรยากาศ ดีมากๆโอ้กิโลลงหลุม ลมวอยวอย โอ้ยฝนตกนะคะฝนจะตกแล้วไปตลาดไปหาอะไรทานก่อน แค่ไม่ได้หิวนะแค่ อาจจะซื้อไปซื้อผัก ต้นหอมผักชีไว้ เผื่อ โอ๊ย มันไม่ได้ใช้นี่ว่า มันไม่ได้ใช้เนาะ โอ้ยตลาดมาแล้วนะคะพรุ่งนี้เป็นตลาดนะคะตลาด18ของเราพรุ่งนี้ขายของอะไรก็แวะมาดูได้นะคะตลาดบ้านแพงตลาด18นะคะ ตลาด18มาแล้วไปหาซื้ออะไรทานค่ะ ตลาด ไปเรื่อยๆก่อนถึงตลาดไปพ้อกันอยู่ตลาดนะคะไปเรื่อยๆไปถึงตลาดอ๋อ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  อ๋อ ไปดูขนมหวานให้ครู ว้ายเหมือนฝนจะตกเลย รีบตลาดดีกว่า โอ๊ย มันได้เปิดไฟเลี้ยวด้วย ไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวไว้ด้วย ตลาดแล้ว ขี่รถย้อนศร อาจารย์บดาหัวกระบุญแล้วจ้า 27 สิงหานะคะเลือกอบต.ใหม่ จอดในโรงเรียนดีกว่าไหม เออ จอดโรงเรียนดีกว่า อันนี้โรงเรียนบ้านแพงนะคะ โรงเรียนบ้านแพง ประตูนี้ปิดไหมเนาะ ประตูไม่ปิดนะคะ แต่เรื่อยๆค่ะ เรื่อยๆ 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 เหมือนฝนจะตก เหมือนฟ้าจะร้อง ถ้าได้เห็นหน้าน้องคงได้สบายสบาย ตลาด โอเค เรามาถึงตลาดแล้ว คลิปนี้เก็บไว้แค่นี้ก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องซ้อกุ้งลำเพลิน Official นะคะ สวัสดีค่ะ